ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมคลิปนี้ทุกคนเลยนะครับผม ก็ ในคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมก็จะมาแจกบัญชี KICA นะครับ ก็เป็น part ที่2หรือ EP ที่2แล้วนะครับ ก็ ความแรงก็ น่าจะโอเคเนาะก็น่าเอาไปลองกันเองแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะสอน ใครที่กรอกเป็นแล้วอะไรเป็นแล้วเนาะก็บัญชีอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็โอเคผมก็ประชาสัมพันธ์สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้านี้ด้วยเนาะ ก็เพราะว่า มีบางคนนะครับอยู่อะไรนะ ประมาณว่าพี่ขอบัญชี ขอตัวไฟล์ Open ถาวรหน่อย คือน้อง ผม คือคุณต้องทำตามกติกาเว้ยนะครับ คือผมบอกไปแล้วไงว่าชมคลิปให้จบเดี๋ยวไม่เข้าใจนะครับ ก็มีบ้างประปรายนะครับ แต่ว่าก็ บอกเขาแล้วแหละ คือเขาไม่รู้เราก็อย่าไปว่าเขาเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็จะสอนเนาะ ไหนล่ะ โอเค เอากดผิด นี่ KICA นะครับผม ก็ บัญชีเนาะ ก็จะแปะอยู่ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็เป็นเซิร์ฟไทยนะครับ แล้วก็รับรองนะครับ ซิมทูติด 100% แต่ตัวอื่นไม่รู้นะ โอเค ก็จะพากรอกเลย ก็บัญชีก่อนหน้านี้หมดวันที่ 15 เนาะ แต่ผมก็สร้างมาใหม่หมดวันที่ 20 ครับ ก็โอเค ก็บัญชีก่อนหน้านี้ก็เป็นตัวนี้เนาะ ก็น่าจะเชื่อมไม่ติดแล้วแหละ นะครับ โอเค ก็ก๊อป ตัวไอ้นี่มาก่อนเลยนะครับ IP เนี่ย โอเค กดคัดลอก กดวางไว้ครับผม ตกลง โอเค ตัวนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะเนี่ย คำว่าพอร์ตเนี่ย ปล่อยไปอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็คัดลอกชื่อผู้ใช้มานะครับผม โอเค แล้วก็รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านก็เหมือนเดิม 1234 นะครับ โอเค วางไปกดตกลง การตั้งค่าก็ประมาณนี้เลยนะครับ ติ๊กตามผมเลยประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค เสร็จแล้วให้กดปุ่มตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มใหญ่ๆ เพื่อทำการเชื่อมต่อนะ แดงๆนี่เลย โอเค รอสักครู่ ก็เชื่อมต่อติดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองดาวน์โหลดอะไรให้ดูก่อนเนาะ ว่าความแรงมันประมาณไหน ใจเย็นๆ สักครู่เดียว โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีการตัดต่ออะไรเลยนะครับ ก็โดนสดลงเลยนะครับ <laughs> โอเค เอาอะไรดี เป็นสักเกม <laughs> อะไรก็เอาไปเถอะ โอเค มาดูที่ความเร็วกันเนาะ วิ่งที่1เมกนะครับ โอ้โห โอ้โห ความแรงประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าแรงพอสมควรนะครับผม ก็พอสมควรเลย โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ได้มาคลิปยาวอะไร โอเค ใครชมจบก็ขอบคุณครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจของ Mr.j นะครับผม โอเค กลุ่มอะไรเนี่ย กลุ่มของผมเนาะ กลุ่มม.5 ก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจของผมด้วยนะครับ ก็จะมีอัปเดต ก็จะผมจะ โอเค ไม่เอาดีกว่า ผมจะเอาบัญชีไปแปะที่เพจ ให้คุณไปเอาที่เพจเอาแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็บ๊ายบายครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแจกเนาะ ความแรงประมาณนั้นนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ไปเอาที่เพจแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายครับผม